สวัสดีสมาชิกตำรารถทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยังอยู่กับช่วงรายการรีวิวขายตามสภาพอยู่นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Nissan Navara นะครับปี 2018 นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถยนต์ทางเลือกนะครับ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่ท่านสมาชิกนะครับในช่อง นะครับก็ request มานะครับคอมเมนต์มาว่าอยากจะดูตัวนี้บ้างนะครับ ก็ นอกจากมิซูแล้วนะครับที่เป็นยี่ห้อรองลงมาจากยี่ห้อตัวท็อปๆนะครับก็จะมีเป็นตัวแบรนด์ของนิสสันนะครับก็เป็นนาวาร่าเนาะแล้วก็ตัวนี้ได้ปีใหม่ด้วยนะครับก็คือปี 2018 รถใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับเบื้องต้นนะครับเท่าที่ ลอง สอบถามดูนะครับกับทางเจ้าของนะฮะ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับการรีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ภายนอกเหมือนเดิมนะครับรวมไปถึงช่วงล่างเบรกยางโช้คนะครับ ห้องเครื่องภายใน นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ สีภายนอกของเขานะครับ ตั้งแต่ฝากระโปรง ทางเพื่อนๆสมาชิกน่าจะสังเกตเห็นนะฮะว่าสีเขาค่อนข้างที่จะมีรอยด่าง ประมาณหนึ่งนะฮะ ก็ ไม่แน่ใจนะว่าด่างกับอะไรเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นเนาะ มีฝากระโปรงด่างนะครับ แล้วก็มีแก้มหน้าซ้ายเนาะที่ด่าง แต่ว่าเคาะดูนะครับสียังเดิมนะครับ ไม่ได้หนามากจนเกินไปนะครับ แต่ว่ามันมีคราบด่างตรงนี้ผมเดานะฮะเดา ว่าน่าจะเจ้าของไปลองขัดเองนะครับ แล้วก็ สภาพออกมาเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเคยมีเพื่อนคนหนึงนะครับ มีไปซื้อเครื่องขัดมาพร้อมน้ำยาเนาะพอดีรถเขาเป็นรอยเขาก็เลยลองขัดดูแล้วแบบขัดไม่เป็นนะครับ ก็จะออกมาลักษณะคล้ายๆกันกับเมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนยังไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ ส่วนฝากระบะด้านหลังนะครับ โอเคครับเปิด ปิดเปิดได้ปกตินะครับ ไม่ได้มีชำรุดแต่อย่างใดเนาะฝาหลังก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะฮะ มุมไฟก็ยังยึดเกาะได้ดีนะครับ สีทางด้านนี้ โอเคครับ ค่อนข้างจะบางเนาะทางด้านนี้ก็เช่นกันเนาะค่อนข้างบางนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีรอยด่างอยู่นะครับดูฮะก็ หลายจุดนะครับที่เป็นรอยด่างๆนะครับของสี แต่ว่าโดยรวมเนี่ยสียังเป็นเนื้อสีเดิมเนาะก็คือเคาะดูยังบางอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าเขามีตำหนิไหมนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ โอเคนะครับ เปิดประตูมาคอนโซล มีคราบ เปื้อน เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับยังอยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าไม่นับคราบเปื้อน นะฮะสี นะครับทางด้านในนะฮะก็ถ้าเปรียบเทียบถ้าไม่เอาจุดที่มันด่างนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นเนื้อเดียวกันกับตัว body ด้านนอกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีทางด้านบานประตูนะครับ แล้วก็สีทางด้าน body ด้านในนะครับ ตรงขอบปิดเปิดประตูนะฮะถือว่าโอเคนะครับสำหรับเรื่องสีตรงนี้เนาะ ถือว่าไม่ขี้เหร่มากนะครับ ทางด้านนี้ โอเคครับสีก็ยังค่อนข้างดีนะยังดีอยู่นะครับ บานประตูคอนโซลก็โอเคครับ อยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้งานไม่ได้แบบ แย่แต่อย่างใดนะฮะสำหรับตรงนี้ สีทางด้านขอบ ประตูด้านในโอเคครับเนื้อเดียวกันเลยนะครับกับสี body ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยส่วนทางด้าน Open Cap ปิดเปิดสนิทดีนะครับทั้ง2บานเลย โอเคเลยครับตรงนี้ มี เมื่อสักครู่ที่เห็นดูก็ mark เดิมเนาะไม่มีการทำมาแต่อย่างใดเพราะก็ ลองที่ปิดเปิดดูจากตัว Open Cap ก็โอเคครับปิดเปิดดีปกตินะครับไม่ได้มีจุดไหนที่ชำรุดเนาะ ส่วนทางด้านภายในนะครับเบาะกำมะหยี่ตามภาพเลยนะครับก็จะมีเปื้อนนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่เยอะจนเกินไป โอเคเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับสำหรับตรงนี้ ส่วนคอนโซลก็ โอเคฮะคอนโซลหน้าพร้อมใช้งานด้านบนมีคราบเปื้อนเล็กน้อยนะครับ โอเคครับโดยรวมภายในก็ประมาณ 90% นะครับถ้าไม่นับคราบเปื้อนนะครับอย่างที่บอกไป ส่วนช่วงล่างนะครับค่อนข้างเป็นไฮไลท์เลยสำหรับนิสสัน รุ่นนี้นะครับเพราะว่าผมเคยดูจากต่างประเทศนะครับ มันจะเป็นคลิปรีวิวรถกระบะนะครับหลายๆยี่ห้อเลยนะครับเจ้านิสสันคันนี้ก็ มี คะแนนที่ดีนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ ชัสซียังโอเคครับไม่มีสนิมนะฮะค่อนข้างใหม่ โช้คด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ ข้างล่างตรงนี้ แหนบโอเคครับเดิมโช้คเดิมแหนบเดิม ตรงช่วงเฟืองท้าย ไม่เยิ้มนะค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะว่าเขาเป็น6 สปีดนะฮะก็จะอวบๆนิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้ ถือว่าโอเคครับยังอยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างค่อนข้างเดิมมากนะครับคันนี้ ทางด้านนี้ มีพักนะครับพักของท่อไอเสียยังอยู่เนาะแชสซียังสวยอยู่ นะครับไม่มีสนิมเลย ถือว่าโอเค นะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับค่อนข้างใหม่ ทางด้านซุ้มหน้านี้ก็เช่นกันนะครับโช้คยัง อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีแตก ทางด้านนี้โอเคครับเพราะว่าดูจากมุมซุ้มด้านในนะครับก็ยังสมบูรณ์ดีนะครับเนื่องจากรถก็ปีค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็ใช้งานไม่เยอะมากนะครับใช้งานค่อนข้างน้อยด้วย นะครับซุ้มห้องเครื่องตรงนี้ หลายๆจุดนะครับ mark เดิมน็อตเดิมโรงงานเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สภาพเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างโอเคนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มแต่อย่างใดเนาะ ซุ้มห้องเครื่องนะครับก็ คานโอเคครับของเดิมแทบจะ ทั้งหมดเลยสำหรับเจ้าคันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคาค่าตัวนะครับของเจ้า Nissan Navara ปี 2018 คันนี้กันบ้างนะครับ ว่าเขามีค่าตัวเท่าไหร่ นะครับ จากราคากลางเลยเนี่ย เขาขายที่เห็นเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ประมาณ 30 กว่าๆนะครับในปีช่วง 2016 17 18 มานะฮะก็อยู่ 30 กว่าๆบางคันแบบสภาพสวยๆมากๆเลย แล้วก็วิ่งน้อยๆใช้งานน้อยๆเนี่ยก็มีถึง 40 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถยนต์ทางเลือกนะครับที่นอกจากแบรนด์หลักนะครับที่เคยกล่าวไปนะครับว่ามีแบรนด์ไหนบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเหมือนกันนะครับที่เป็นรถยนต์ทางเลือก ส่วนสมรรถนะในการใช้งานเนี่ยโดยส่วนตัวนะครับก็ไม่ค่อยได้จะสัมผัสกับเจ้าแบรนด์นี้เท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็เคยมีลองขับบ้างนะฮะก็ 6 สปีด <laughs> ขี่กันยาวๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ นะครับ ก็มาดูตำหนินะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับตำหนิก็จะอย่างที่เห็นเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายอาจจะมีทำสีนะครับ ขัดสีทำสีใหม่นะครับในบางจุดนะครับที่เป็นข้อเสียของเขา ส่วนช่วงล่างเบรกยางโช้คนะครับ ก็ตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็ยังดูดี ภายในก็ ยังดูใหม่ดีนะครับ ก็พร้อมใช้งานอีกเช่นกันอีกหนึ่งจุดนะครับ ส่วนกระบะหลังนะครับ ด้านหลังนั้นก็โอเคครับ ไม่ได้มีการบรรทุกหนักนะครับ เพราะว่าดูจากแม็กสังเกตจากแม็กแล้วเนี่ย แม็กเขายังดูสภาพค่อนข้างใหม่นะครับ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะครับ ถือว่าพร้อมใช้งานนะฮะอีกคันหนึ่งถ้าไม่นับสีภายนอก นะครับ แต่ราคาตัวนี้นะครับอย่างที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะครับ ที่บอกว่าราคากลางของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 300,000 กว่า up up นะครับ จนไปเกือบถึง 400,000นะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เท่าที่ลอง สอบถามข้อมูลมานะครับ คันนี้น่าจะอยู่ 30 กลางๆเหมือนกันเนาะครับ อาจจะบวกลบจากนี้อีก นิดหน่อยนะครับ อาจจะลบนะครับ หรืออาจจะบวกเพิ่มอีกนิดนึงก็ ไว้พิจารณากันนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกในช่อง นะครับ ถ้าชอบก็โอเคนะครับ พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวทางช่องก็จะหามารีวิวให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับรถมือสองนะฮะ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับ มีความประสงค์นะครับ อยากจะดูรุ่นนั้นรุ่นนี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ทางช่องก็จะไปหามารีวิวให้ได้ดูกันนะครับ ดีบ้างสวยบ้างไม่ดีบ้างยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบใจนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ Nissan Navara เนาะปี 2018 ราคาอยู่ที่ประมาณ 30 กลางๆ บวกลบนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับกับทางช่องเนาะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ